สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแม็กไกเวอร์เด็กซ่าท้าไม่เลียว วันนี้นะครับผมนั้นจะไปให้อาหารลิงที่ธรรมมูล ซึ่งผมมีจะบอก ซึ่งผมจะไปไหว้พระที่วัดวัดธรรมมูล แล้วก็ไปที่วัด
พี่
กรุง
พี่คุณงามใช่ครับเดี๋ยวเราไปทำบุญก่อนเนาะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เนื่องจากอะไรครับ
กรุงงาน
โดน
โดนน้ำมันลวกตอนขับตอน
อ่า เราจะขึ้นเขาแล้วนะคะใกล้ถึงวัดธรรมมูลแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ นี่เป็นทางเขาที่ผมเสียวที่สุดเลย เวลาเขาจะลงเนี่ยโคตรเสียวเลยเดี๋ยว
แล้วก็ขึ้นเขาใช่ไหมแล้วก็ลงเขา
เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆก็ถึงเอง อ่ะ อ่านี่ไงทางที่ผมโคตรเสียวตอนลงอ่ะ
อ๋อต้องขับช้าๆไงขับช้าๆขับระวัง
นี่ไง นี่ถ้าลงทางสุดนี่ตรงสะพานอ่ะ นี่โคตรเสียวเลย มีรถอีแตนผ่านป่ะ
อ่าถึงแล้ววัดธรรมมูล
เวลา เวลาผมเวลาผมอ่ะขอพ่อไปวัดธรรมมูลพ่อก็ให้ไป
ก็ตรงวัดก็จะมีสะพานใช่ไหมครับสะพานธรรมมูลแต่เราจะเลี้ยว
ใช่ใช่ใช่ โอ
ซ้ายไปขึ้น ตีนเขานะไปที่วัดกันก่อนนะ ตอนนี้เราจะไม่วันนี้เราไม่ข้าม
ทางเนี้ยมันเป็น ท่านผู้ชมครับทางเนี้ยไปเป็นทางเดียวกันที่ที่พ่อไปทำงานบ่อยเลย
อ่า อ่าขึ้นเขาแล้
ใช
ว
่
ไปลงจากรถกันแล้วก็เดี๋ยวเอา สังฆทานที่เราซื้อมาไปถวายวัดกัน ไปใส่แมสปิดปากเพื่อความปลอดภัย เราไหว้พระก่อนก่อน
ใช่ครับใช่ครับ โอเค
เดี๋ยวจะไหว้พระกันก่อนนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ
เพื่อนผมไม่รู้ว่ามันจะโดนอีกหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานก่อนครับ อ่ะจะไปตามพ่อ
เอวะเมวะอิโต
น้ำเต็มตลิ่งเลย
น้ำทางไหนนะ
น้ำมาจากทางภาคเหนือ
อุ๊ยน้ำทางเหนือมาเยอะจังเลย
ได้
มาจากจังหวัดน่านด้วย
เออปิ้งวังยมน่านแม่น้ำนู่นนะคะ
ใช่ โอ้ย เอาไหมโอเคไหม
เดี๋ยวทำบุญกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปวัดพิกุลงามเพื่อให้อาหารลิงกันต่อ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างมีตลาด
อ่ะ
มองกล้องดิ
มีตลาดริมน้ำ
อย่าเล่นมือ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูของดูผลไม้จะเอาไปให้ลิงเพิ่มกันนะคะ
ครับครับ
ไป
นี่ไง
อ่านี่เราลงจากเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายลงไป ไปตลาด ริมแม่น้ำ เนาะแม็กเกเวอร์ ป่าเดี๋ยวเรา ซื้อของกัน
ได้เหรอ
เอานมนมปั่น
เอานมสดครับ
แก้วเท่าไหร่คะนมสดปั่น
แก้วละยี่สิบห้าบาทค่ะ
เอาแก้วหนึ่งค่ะ
เพราะว่าถ้ามาม่าเป็นแล้วผมได้ลูกมาไข่ดู ก็ได้ผลด้วย
นี่ แม็กมีขนมด้วย แม็กมาดูเขาทำขนมนี่ รู้เปล่าว่าขนมอะไร
ฮะ
รู้เปล่าว่าเขาทำขนมอะไรถามถามป้าเขาดิครับ ถามเขา
ว่าครับ
ทองม้วนครับทองม้วนกรอบครับ
นี่ไงว่าและถึงว่า
ทองม้วนกรอบ <laughs>
นมสดปั่นเสร็จนะคะ
แต่เราซื้อทองม้วน
สนเปล่ามือด้วยสนหรือเปล่ามืออะ
สนปะ
สนเปล่า
วันนะสนไหม
ไม่ใช่ ตอนที่ทอดไข่ใช่ไหมไข่มันไหม้เลยเอาไปทิ้ง แล้วพอเราจะประกาศว่าจะไปเปิดแก๊สทอดใหม่น้ำมันมันลื่นซะก่อนแต่ผมมาหันไปทำไมมันโดนเลย
ขายดีๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นู่นซื้อน้อยหนาไหมซื้อน้อยหนาไป
อ่าได้
กี่ถุงละกี่บาทนะ
สี่สิบ
สี่สิบ แล้วถั่วฝักยาวกรัมเท่าไหร่คะ
สิบบาท ไม่เหรอ
สี่ค่ะ
ไม่ได้กินยาไงนะ
จ่ายตังค์ให้หน่อยครับ
ได้แล้วครับ
อ่าเดี๋ยวไปฝั่งโน้นนะระวังรถด้วย
หวาน
ไม่นี้เสีย เลือก เอาสองถุงค่ะเลือกให้หน่อย
โอ้ซื้อเยอะเลย
อ่า ไปแม็กขึ้นรถระวังรถระวังรถซ้าย ดูรถด้วย
ลิง
สวัสดีลิง
ลิงเต็มเลย
กินอะไรวะเนี่ย
ลิงเต็ม
อ๋อขนมไม่นี่เออเราเดี๋ยว
ข้าวโพดเนี่ย
แถวนี้มีร้านค้าว่าเดี๋ยวซื้อขนมข้าวโพดมาให้มัน
พอแล้วมันมีเยอะแล้ว
มีเยอะเหรอ
กันเนี่ยเราอะ
อืมวางเป็นจุดๆข้าวโพดอ่ะ มีข้าวโพดมีแตงโมแตงโมเดี๋ยวหั่นใส่กระมังก่อนปะ
Hello ป๊อปคอร์น เพื่อนเต๋
เคยกินไหมป๊อปคอร์น
เพื่อนเต๋ มาให้
<laughs> เต็มเลยไหมทักทายเพื่อนยัง hello ยัง <laughs> อ๋ออันนี้คิงคอง อ่ะเดี๋ยว
อ่าท่านผู้ชม
แม่จะหั่นแตงโมที่เราซื้อมา
โอเค นะท่านผู้ชม นี่ไง
เดี๋ยวแม่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้ทั่วๆกัน อ่ะแม็กเดี๋ยวแม่เอาไปวาง ไป เดี๋ยวแม่เอาไปวางวางตรงจุดตรงที่ไม่วางป๊อปคอร์นก็ได้เผื่อลิงจะได้มากินมามันกลัวเรา เพราะเราตัวใหญ่เอออย่าโยนอย่างนั้นสิเออ เออเออ no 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 นักเลงและนักเลง แม่ว่าแม็กทำถูกเหรอที่โยน โยนไปให้ตรงตัวนู้นไหมตัวนู้นน่ะ
โอเคโอเคโอเคอ๋อโยนดีกว่า อ้าวไม่กินแล้ว
กล้าหรอก
นี่น่ากลัว ก็เดี๋ยวพ่อหั่นแตงโมสักครู่อันนี้ตอนยอยให้ไปแล้วนะคะ ลิง เออ
ถ่ายรูปไหม ให้ผมโยนให้
อ่ะโยนไปอันนี้ลูกสุดท้าย
โยนละปะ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 ละ
บ๊อบ ให้มันเอาไปไหนหมาไม่กินมะม่วง
อยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอพ่อหั่น แตงโม
โอเค
อันนี้สุดท้ายนะคะเป็น ถั่วฝักยาวปลอดสารให้น้องลิง อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะถอยกันแล้วน้องลิง ไม่กล้าเข้ามา
อ๋อผมรู้แล้วทำไมถึงว่ามันมีพวกนม
ไป เสร็จ ค่ะ
นมผงช็อกโกแลตอะ
เสร็จภารกิจแล้ว
ว้าว ตัวฝักยาวกันไอ้ตัวนี้บอกให้ของข้า
แม่โยนให้มัน
ป๊อปคอร์นไม่กิน ชอบกินถั่วยาวน่าจะ
มาเลยครับนี่
นะครับป่ามีโค้กด้วยโหเย็นๆเทใส่แก้วสิ
โค้กซ่า
บรรยากาศดีเหลือเกิน
ใช่ ได้กินโค้กก็บรรยากาศฟิน
นี่ของแม่เป็นส้มตำปูปลาร้าของโปรด
ส้มตำปูปลาร้า
ชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกันก่อนเนาะแต่ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ ใช่ อ่ะกินกันเลย
บายบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย